ทุกคนบุญกฐินครั้งนี้พูดกี่วันทีถึงจะจบดีพวกเรา อิ่มบุญกันเลยทีเดียวเชียวดูหน้าผมก่อน จากที่เต็มจออยู่แล้วเต็มจอเข้าไปอีกจ้าคือแบบอนุโมทนาอีกแล้วอนุโมทนาอีกคือแบบสาธุเก้าเก้าแล้วสาธุเก้าเก้าอีก เขาน่ารักกันมากทุกคนไม่บาปหรอกเนาะเราเราแทบจะไม่ได้โฟกัสงานเลย โฟกัสแค่น้องสองคนนะอืมบาปไหมเนี่ย ไม่บาปหรอก ไม่บาปหรอกเพราะเราโฟกัสเจ้าภาพไง อืม เราก็โฟกัสเจ้าภาพ ไม่บาปหรอกเพราะเจ้าภาพร่วมเขาน่ารักกันมากทุกคนเขาแบบว่า ด้วยแหละบุ๋มชอบตรงที่แบบว่าชุดน่ะ ปายอยากให้นุกใส่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วใดๆแล้วแบบว่าจัดงานยังไงงานบุญยังไงให้มันเหมือนงานแต่งอ่ะอืม นั่งขอบคุณแจกของชำร่วยอะไรอย่างเงี้ย ความมโนเป็นเลิศเนี่ย คือเอาทุกคนว่าไหม คือตอนนั่งพิธีก็ไม่ว่าอะไรนะอีตอนแจกของเนี่ยตอนทำบุญเนี่ย คือไงเอาเก้าอี้คู่แล้วก็แบบว่า ยืนก็ไม่ได้อีกเนาะ คือยังไงอะไรก็แล้วแต่ที่นุกปายทำร่วมกันมันจะเหมือนงานแต่งหมดเลยเพราะว่าด้วยคู่ไงทุกคนด้วยมันคือคือคู่มันต้องยืนคู่มันต้องทำคู่ไง คำว่านุกปายเนี่ยมันแทบจะเป็นชื่อเดียวกันคนที่งานที่เขาไม่รู้จักคนแก่เขายังถามเลยว่า คนไหนนุกคนไหนปายอะไรแบบเนี้ยนุกเนี่ยคือแฟนเขาเหรออะไรแบบเนี้ย เพราะว่า คือบางคนถ้าไม่รู้อ่ะนึกว่าเป็นคนคนเดียวกันนะนุกปายอ่ะเพราะมันเป็นชื่อร่วมอ่ะ ชื่อร่วมแล้วหนึ่งนั่นแหละทุกคนเพราะมันเป็นชื่อแบบว่าติดปากอ่ะนุกปายเรียกนุกอย่างเดียวก็ไม่ได้นะมันต้องนุกปายเรียกปายอย่างเดียวก็ไม่ได้ปายนุกอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันต้องนุกปายปายนุก เท่านั้น เนาะคือแบบว่า อิ่มบุญกันเลยอ่ะอิ่มบุญกันเลยทีเดียวเชียวแม่เบนเขาก็น่ารักร้อนด้วยมีหันไปยิ้มให้ คนโก้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเห็นแต่มุมแม่ไม่ค่อยยิ้มคือมันร้อนนะทุกคนขนาดนอนอยู่บ้านเรายังแบบโอ้ตายแน่คนอยู่ที่นู่นอนุโมทนาบุญอีกรอบสาธุเก้าเก้าเลยรอบนี้
เดี๋ยวหยุดนิดนึงเออหยุดนิดนึงหยุดนิดนึงดูภาพนิดนึงขอภาพ เดี๋ยวอย่าอย่าบังกันนะครับอย่าบังกัน อ่าค่อยๆเดินเข้าไปครับคุณแม่อ่าเดินเข้ามาแม่น้องไป อนุโมทนาบุญคุณโยมหลายศรัทธาหลายกองหลายต้นรวมกัน วันนี้ เราจะได้ร่วมสร้างโบสถ์กฐินเงินล้านในวันนี้ลองไปฟังดู กฐินแล้วเนี่ยกฐินออนไลน์เลยตอนนี้อ่ามานี่คุณโยมมานี่มามาเส้นนี้มาเส้นนี้ อ่ามาเส้นนี้มาเส้นนี้เลย เข้ามานี่เข้ามานี่เจ้าหน้าที่เตรียมจัดทานตั้งทานเด้อเจ้าหน้าที่ วัฒนธรรมช่วยดูด้วย อ่ามามาค่อยๆมา สาธุอนุโมทนา เพราะวันนี้คนไม่ต่ำกว่าล้านคนที่จะดูกูเคยวันกฐินยังไม่มาเลยโยมนะ เอออ่า อ่ามานี่ก่อนมานี่ก่อนมาให้มันสุดๆก่อนนะญาติโยมสาธุอนุโมทนา
สวัสดีค่ะ น้องนาน้ำส้มค่ะ หมดหรือยังทาน ยังมีอยู่ค่ะพี่ ส้มของใครครับน้องแปรไหมของบสสอง บสสครับ ขนมจีบด้วยเหรอครับ โอ้หลอด โอ้ยตอนนี้ก็ไม่ว่างหัวใจไม่ว่างไม่ให้จีบค่ะ ป้าจองค่ะ
ก็พระประธาน แล้วจากนั้นจุดธูปเทียนแล้วก็มานั่งที่เดิมเราจะซ้อมแบบนี้นะครับมานั่งที่เดิมเสร็จปั๊บเข้าประเคนพัดรองที่ระลึก เข้าประเคนพัดรองก็คือพัดนั้นนะครับพัดพระสังฆราชที่ตั้งอยู่ด้านหน้า กลับมานั่งที่เดิม พอกลับมานั่งที่เดิมเสร็จก็ศาสนพิธีกรอาราธนาศีล ประธานสงฆ์ให้ศีล หลังจากนั้นก็เปิดกรวยถวายสักการะต่อหน้าพระฉาย
ฐินประดิษฐานณวัดผาสุกประสิทธิการาม ตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นแห่งนี้ กราบนมัสการ พระเดชพระคุณพระเทพพุทธิมุนี เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์พระอารามหลวง พระเถรานุเถระผู้จำพรรษาท่วนไตรมาสณวัดผาสุขประสิทธิการามทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง เรียนนางสาวฉัตรนภาเขียวขำ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้มาร่วมในงานในการที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โปรดประทานผ้าพระกฐิน ให้นางสาวฉัตรนภาเขียวขำพร้อมครอบครัว และญาติธรรม ได้น้อมนำมาถวายณวัดผาสุขประสิทธิการามตำบลศิลาอำเภอเมือง